สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรถูกจับไม่แสดงหมาย อธิการบดีแจ้งจับเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเผยแพร่ข้อความว่ามีรายงานว่านักศึกษาคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรถูกจับโดยไม่ได้แสดงหมายนำตัวจากที่พักไปสอบตั้งแต่เช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนโดยล่าสุดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาได้ไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมว่าอยู่ที่กองกำกับการสืบสวนหนึ่งบกสสพเจ็ดบ้านโป่งราชบุรีก่อนที่เพื่อนจะติดต่อไม่ได้อีกอย่างไรก็ตามข้อมูลเพิ่มเติมว่าเพื่อนติดตามหานักศึกษาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรจนเจอในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีและถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษบกสสพเจ็ดบ้านโป่งโดยเช้านี้จะถูกนำตัวไปที่สภ.เมืองนครปฐมดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์คาดว่าพนักงานสอบสวนจะส่งตัวให้อัยการและอัยการส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดนครปฐมในวันนี้เลยต่อมาศิลปะปลดแอกฟรีอาร์ตได้เผยอีกว่าอัปเดตเพิ่มเติมคนแจ้งจับคุณหมูคืออธิการบดีศิลปากรซึ่งถือว่านี่เป็นการแจ้งจับนักศึกษาของตัวเองเราขอประณามชัยชาญถาวรเวชนอกจากครั้งก่อนคุณจะไม่ช่วยนักศึกษาคุณที่โดนจับอย่างไม่เป็นธรรมแล้วครั้งนี้คุณยังเป็นคนแจ้งจับนักศึกษาคุณด้วยตัวเองอีกโดยกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยได้ออกมาโพสต์ว่านัดกันหน่อยนะไปดักรอที่สภ.เมืองนครปฐมพรุ่งนี้เช้าเวลา เจ็ดถึงแปด โมงตำรวจบอกว่าจะส่งหมูจิตรกรรมนักศึกษาที่ถูกจับกุมมาจากบ้านโป่งราวเก้าโมงก่อนไปขอฝากขังที่ศาลคืนนี้ได้เจอแล้วเพื่อนปลอดภัยต่อมาได้ทวีตภาพขณะที่นักศึกษารายดังกล่าวถูกสอบสวนอยู่ที่สภ.เมืองนครปฐมและยังรายงานอีกว่าสสอมรรัตน์โชคประมิตรกุลพรรคก้าวไกลได้เดินทางไปติดตามกรณีดังกล่าวและล่าสุดทางทวิตเตอร์ดังกล่าวได้ทวิตรายงานอีกว่าขณะนี้สอบสวนเสร็จแล้วกำลังพาไปยื่นเรื่องให้อัยการฟ้องที่สำนักงานอัยการจังหวัดนครปฐมและยังไม่เห็นบันทึกจับกุมของตำรวจและตำรวจยังไม่อนุญาตให้ดูบันทึกการจับกุมดังกล่าวอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ